การผจญภัยครั้งใหญ่ของเชสเตอร์
ในบ้านหลังเล็กที่แสนอบอุ่น มีครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ประกอบด้วยปั๊บ พิมพ์ เชสเตอร์ สุนัขขนฟูผู้รักการผจญภัย และอั่งเปา แมวหนุ่มผู้สุขุมใจเย็น เชสเตอร์มักจะใช้เวลาทั้งวัน เฝ้ามองโลกภายนอกผ่านรั้วบ้าน และฝันถึงการผจญภัยที่รออยู่
บ่ายวันหนึ่ง ประตูรั้วถูกเปิดทิ้งไว้โดยบังเอิญ เชสเตอร์ไม่รอช้า รีบฉวยโอกาสนี้วิ่งออกไปสู่โลกกว้างทันที หางของมันแกว่งไปมาด้วยความตื่นเต้น การผจญภัยเริ่มขึ้นแล้ว เขาคิดในใจ
ในขณะเดียวกัน ปั๊บกำลังง่วนอยู่กับการทำงานหน้าคอมพิวเตอร์ ส่วนพิมพ์ก็กำลังรดน้ำต้นไม้อย่างเพลิดเพลิน ทั้งสองไม่ทันได้สังเกตเลยว่า นักผจญภัยตัวน้อยของพวกเขาได้หายออกไปแล้ว
แต่ทว่ามีคนหนึ่งที่สังเกตเห็น อั่งเปาที่กำลังนั่งอยู่บนขอบหน้าต่างที่โปรดปรานของเขา เห็นเชสเตอร์กำลังเดินเตาะแตะไปตามถนน ใบหน้าขนปุยของเขาขมวดคิ้วเล็กน้อย ย่าแล้ว เขาร้องเหมียวเบาๆ เจ้าหมาโง่ตัวนั้น
เชสเตอร์วิ่งตามผีเสื้อแสนสวยเข้าไปในหมู่บ้านลึกขึ้นเรื่อยๆ เขาได้กลิ่นใหม่ๆ และเห็นสิ่งต่างๆ ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน แต่ไม่นานเขาก็มองไปรอบๆ และตระหนักว่า เขาไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหน ผีเสื้อบินจากไปแล้ว และทุกอย่างก็ดูไม่คุ้นตา
เมื่อถึงเวลาอาหารเย็นที่บ้าน เชสเตอร์ อั่งเปา ได้เวลาอาหารเย็นแล้ว พิมพ์ร้องเรียก อั่งเปาวิ่งมาทันที แต่เชสเตอร์กลับหายไปไหนก็ไม่รู้ ความกังวลเริ่มก่อตัวขึ้นในใจของพิมพ์ ปั๊บ ฉันหาเชสเตอร์ไม่เจอ พิมพ์พูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ปั๊บรีบลุกขึ้นจากหน้าคอมพิวเตอร์ทันที ทั้งสองช่วยกันค้นหาทั่วบ้านและสวน พร้อมกับร้องเรียกชื่อเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่า เชสเตอร์ เชสเตอร์
อั่งเปารู้ว่าเขาต้องช่วย เขาวิ่งไปที่ประตูหน้าแล้วเริ่มข่วนแล้วร้องเสียงดัง เขาต้องการให้ทั้งสองออกไปข้างนอก เพื่อตามรอยที่เชสเตอร์ไป เมียวเมียว ทางนั้น เขาไปทางนั้น
ปั๊บเปิดประตู มีอะไรเหรออั่งเปา อั่งเปาวิ่งออกไปข้างนอก แล้วมองไปตามถนน จากนั้นก็หันกลับมามองปั๊บกับพิมพ์ แล้วร้องอีกครั้ง พิมพ์เข้าใจในทันที ฉันว่าเขากำลังพยายามจะบอกอะไรเรานะ เขาอยากให้เราตามเขาไป
ในขณะเดียวกัน เชสเตอร์ผู้โดดเดี่ยวกำลังนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ หูของเขาลู่ลง เขารู้สึกคิดถึงเตียงนอนอุ่นๆ การกอดแบบแง่นงอนของอั่งเปา และเสียงของพิมพ์กับปั๊บ ทันใดนั้น ขณะที่น้ำตากำลังจะไหลอาบแก้มขนพุยของเขา เขาก็ได้ยินเสียงที่คุ้นเคยดังมาจากที่ไกลๆ เชสเตอร์ พวกเขานั่นเอง
ด้วยหัวใจที่พองโต เชสเตอร์วิ่งสุดแรงเกิดไปตามเสียงเรียกนั้น ห้องห้องผมอยู่นี่ เขาวิ่งข้ามสนามหญ้า และในที่สุดเขาก็เห็นพวกเขา ปั๊บกับพิมพ์กำลังวิ่งมาหาเขาด้วยแขนที่เปิดกว้าง
เชสเตอร์ พิมพ์ร้องออกมาด้วยความดีใจ เธอคุกเข่าลงและกอดเขาไว้แน่น เชสเตอร์เลียหน้าเธออย่างมีความสุขที่สุดในโลก ปับโลหัวเขาเบาๆ เจ้าหมาน้อยจอมซนทำให้พวกเราเป็นห่วงแทบแย่ แม้แต่อั่งเปาก็ยังเข้ามาคลอเคลียที่ขาของเชสเตอร์ ราวกับจะพูดว่า ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะ เจ้าหมาโง่ คืนนั้นหลังจากกลับถึงบ้านอย่างปลอดภัย เชสเตอร์นอนขดตัวอยู่บนเตียงนุ่มๆของเขา เขาเหนื่อยจากการผจญภัย แต่หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความสุข เขาได้เรียนรู้ว่าโลกภายนอกนั้นน่าตื่นเต้น แต่การผจญภัยที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวที่รักเขา